ก็ อย่างที่พูดกันถึงเรื่องสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมว่าเลคเชอร์ก็จำได้ 5% ถ้าได้อภิปราย discuss ด้วยก็อาจจะมาสัก 10% ทดลองทำก็เพิ่มมาไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง ต้องมาสอนเนี่ย ได้ลงมือปฏิบัติ 80-90% ใช่ไหมถ้าได้ต้องมาสอนด้วย จากที่ตนปฏิบัติต้องมาสอน ก็ 90-100% เลย นาฬิกา
ลืมไปหยุดไว้
ก็ เวลา เราจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของลูกหรือของผู้เรียนเนี่ยมันก็ต้องมานั่งนึกนะว่า จะ apply สามเหลี่ยมนี้มาใส่ตรงไหน จะ apply สามเหลี่ยมนี้มาใส่ตรงไหนเนี่ยมันต้องมี assignment นะ ถ้าภาษาโรงเรียนเขาเรียกว่าการบ้านใช่ไหมแต่ว่าการบ้านที่โรงเรียนให้เนี่ยอาจจะตอบโจทย์หรือไม่ตอบโจทย์ก็แล้วแต่นะแต่ว่าเวลาเราไปอย่างเงี้ยสมมติเราจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างเช่นกรณีของผมจัดเนี่ยโมดูลแต่ละโมดูลเนี่ยการบ้านเอียดเลยนะ นักเรียนที่มาเนี่ยเราก็จะต้องดูเลยว่าอย่างสมมติว่าเดินทางไปอินเดียอย่างเงี้ย ทุกคนต้องได้อ่าน วรรณกรรมอินเดียบ้างคามนิตวาสิฏฐีอย่างเงี้ยนะคนขี่เสือ งานของกฤษณมูรติงานของประวัติพระพุทธเจ้าประวัติศาสตร์อโศกมหาราชอะไรพวกนี้ อันนี้เราก็ต้อง คนออกแบบเนี่ยต้อง เรียกว่าต้องรู้เยอะพอสมควรต้องค้นพอสมควรนะ และรู้ว่าเรื่องนี้เมื่ออ่านเรื่องนี้แล้วมันจะไปโยงเรื่องนั้นได้อ่านเรื่องนั้นแล้วมันจะโยงแล้วความรู้มันจะประติดประต่อกันขึ้นมาคนเรียนก็จะแบบ โอ้โหค่อยๆเปิดโลกเข้ามาจนกระทั่งโอ้โหมันเชื่อมโยงกัน เห็นความเชื่อมโยงอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน งั้นเราก็ต้องคิดว่า ไอ้โมดูลหนึ่งๆหรือว่าช่วงหนึ่งการเรียนเนี่ย มันจะเรียนอะไรก่อนหลังยังไง เพื่อที่ให้ความรู้มันมาต่อมาโยงกันพอมันต่อมาโยงกันปุ๊บมันจะว้าวมันจะเด็กมันจะมีความรู้สึกว่าโอ้ ไอ้เรื่องที่ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมาเกี่ยวกัน นะ ประวัติศาสตร์อินเดียพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยไม่เกี่ยวกับอเล็กซานเดอร์มหาราชยังไงอย่างเงี้ย เห็นแล้วโอ้ไม่เคยคิดว่ามันจะมาโยงกันได้ไอ้ ความมหัศจรรย์ของการเรียนรู้มันเกิดขึ้นจากไอ้เรื่องพวกนี้ ทีนี้เราเองเราก็ต้อง ทำการบ้านเยอะเนาะมันเตรียมเรื่องบ้านเรียนเนี่ย แล้วก็ต้องดูว่าจริตของลูกเราเป็นยังไง เรื่องแบบไหนเขาหยิบแล้วเขาวางไม่ลงเขาจะอ่านจนจบนี่เราก็รู้ดีอยู่แล้วล่ะเพราะลูกเราเองใช่ไหม ก็ วาง assignment ให้ดีแล้วก็เวลาออกไปในพื้นที่ออกไปในกิจกรรมการเรียนรู้แต่ละเรื่องเนี่ย เราก็จะประเมินผลผ่าน assignment เขาเยอะที่สุดเลยนะ เพราะถ้าเราไม่ประเมินผลเนี่ย เราจะสอนลูกแบบหลับตาสอน เราไม่รู้ว่าเขาได้เรียนรู้จริงหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าเมื่อเขาต้อง ไปใช้ความรู้นั้นๆในการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าจะแก้ปัญหาของเขาเองเนี่ย เขาได้เรียนรู้จริงหรือเปล่าเราคิดเอาเองว่าเขาจะได้เรียนรู้แต่ว่าถ้าเรามีกระบวนการประเมินผลด้วยเนี่ย บวกผนวกเข้าไปเนี่ย เรามั่นใจเรายิ่งสอนเราก็ยิ่งมั่นใจ ไม่พอทำบ้านเรียนเป็น1ปี งงเลยไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงนี้มันได้ผลหรือเปล่าบอกกับตัวเองก็ยังไม่ได้ว่ามันได้ผลไหม งั้นเราจะรู้ว่ามันได้ผลหรือมันไม่ผลก็ต้องมี assignment แล้วก็ประเมินผลผ่าน assignment นั่น assignment ก็คือการบ้านนะเนาะก็คืองานที่มอบหมายเขาอะ ซึ่งตัวนี้ก็ ต้องใช้ศิลปะพอสมควรนะ เด็กคือจะอยากทำหรือไม่อยากทำถ้าเรารู้จริตของ คนเรียนมากหน่อยเราก็ได้ assignment ที่ดีอย่างที่ผมทำกับเครือข่ายผู้นำนี้ เราเกือบจะต้องไปใช้ชีวิต คุกคีเขาพอสมควรนะทุกเรื่องที่เขาทำเราต้องไปรู้เวลาเขาเล่าเราต้องไปฟัง แล้วก็พอจะมาวาง assignment เนี่ยเนื่องจากเรียนกันเป็นกลุ่มเนี่ย เราจะวางเป็น individual เป็นรายบุคคลเลยว่าคนนี้ต้องไปอ่านเรื่องนี้คนนี้ต้องไปอ่านเรื่องนี้ คนนี้อ่านเรื่องนี้ใช่แน่ๆเลยโดนรับรองไม่วางเลย วางแบบนี้ แล้วก็ถึงเวลาเดินทางเขาก็เอา ภูมิเข้ามาอวดกันนะ ว่าเขาอ่านเรื่องนี้มาอย่างนี้อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ศิลปะ พุทธศิลป์ในอินเดียแบ่งเป็นกี่ยุคกี่สมัยที่เราเห็นมาที่นั่นที่นี่ที่นี่เห็นไหมหน้าตาเป็นแบบนี้นี่มันตกยุคนี้ยุคนี้ นี่เราก็วางตำแหน่งเรื่องนี้ที่เขามาเล่าเนี่ยหลังจากเขาไปเห็นนะเขาอ่านนะเขาอ่านแล้ว เขาอ่านในตำราแล้ว แต่ว่า เขาต้องไปเห็นพระพุทธรูปที่สารนาถก่อนก็ต้องไปเห็นพุทธรูปในพิพิธภัณฑ์ที่นั่นที่นี่ก่อนแล้วมันก็เห็นโอ้นี่ไงที่อ่านมาเอ้ยนี่ตรงเลยใช่เลยใช่โชว์ พอเขาขึ้นมาบรรยายเขาจะยกตัวอย่างที่เราเดินทางผ่านมาทั้งหมด มันเรียบร้อยเลยอย่างนี้ไม่ต้องกลัวว่าเขาไม่ต้องเรียนรู้เลยได้แน่นอน งั้นไอ้ assignment กับกิจกรรมที่เขาจะไปเจอไปเรียนเนี่ย ต้องออกแบบดีๆถ้ามันออกแบบแล้วมันลงตัวกันมันจะเป๊ะโป๊ะโป๊ะมันก็เด็กสนุกไป มีเรื่องมาเล่าให้แม่ฟังกลับมาบ้านมีเรื่องมาเล่าให้พ่อฟังอย่างเงี้ย แล้วถ้าวันเขาได้เล่านะ ได้นะ